I won't go I won't go this ลีบาดิกเซอร์ I won't go ภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ผมตื่นมาพร้อมกับภาษาแปลกๆก่อนที่สมองผมจะเริ่มปรับจูน ผมรู้แค่ว่า ผมเดินผ่านประตูมาเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ตอนนี้ผมเจ็บมาก พร้อมกับดวงตาที่เริ่มมองที่หน้าอก ที่หน้าอกผม มีมีดปักอยู่ ฮะ มีด หลังจากนั้นก็มีคนมาดึงออกให้ โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้เชื่อมต่อความรู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เจ็บขนาดนี้ เฮ้ย ทำใจไว้ก่อนนะ ก่อนที่คนคนนั้น จะเอามือมาช่วยกดเลือดไว้ นายต้องรอดในสงครามนี้ อ่าใช่ ที่นี่มีเสียงเจียวจ้าวไปหมดมีเสียงคนฆ่าฟันกันเอง
เย้เย้ชงเชียงชงเชียงฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
สารเลว
แทบฟังไม่ได้สับเลย แทบฟังไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ผมหายใจด้วยความโรยลา อะไรวะเนี่ย อ๋อเข้าใจละ ผม ผมสิงได้เฉพาะร่างศพเท่านั้นเพราะฉะนั้นศพที่ผมสิงจึงเป็นศพ คนที่ผมสิงนั้นเป็นศพที่ถูกมีดแทงตายนั่นเอง อ่าคนที่มาช่วยผมคงคิดว่าผมยังไม่ตายแน่ๆ ผมเลยบอกเขาไป <coughs> คุณครับหนีไปเถอะ ผมนั้นไม่รอดละ เฮ้ยนายพูดอะไรแบบเนี้ยเราต้องไปด้วยกันสิเพื่อนเราจะทิ้งนายได้ยังไง แต่พวกนั้นบุกมาแล้วนะครับคุณหนีไปเถอะ คุณหนีไปเถอะผมขอละ ผมใช้มือขวาผม จับไปที่มือทั้งสองข้างที่กดแผลผมเอาไว้ที่หน้าอก ไปเถอะครับ กลับไปหา คนสำคัญของคุณเถอะ ก่อนที่เขาทำสีหน้าเหมือน ปางไม่อับโรยอะไรคือปางไม่อับโรยวะ เขารู้สึกแย่แต่เขาต้องปล่อยมือที่หน้าอก แล้วก็วิ่งไป ฉันฉันฉันจะไม่วันลืมนายเลย แล้วเขาวิ่งไป หลังจากนั้นผมก็เริ่มสมานแผลตัวเองซะถึงจะเป็นร่างศพก็เถอะแต่ผมก็รู้วิธีการรักษานะเฮ้ย เพราะไอตอนกำลังสิงร่างสามารถ ที่จะขับพิษ และรักษาแผลให้กลับมาอยู่สภาพเดิมได้ผมแกล้งตายไปสักพัก ปล่อยให้พวกนั้นมันฆ่าฟันเองให้เสร็จ
เอื้อ
ชงเชงชงเชงชั่วชั่วชงเชง
สารเลวว้า
ชงเชงชั่ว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 อย่าอย่าชั่ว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 ้ชั่ว
เราชนะแล ว
เสียงประกาศกล้าของผู้คน ฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าเขานั้นชนะแล้ว แต่ไงซะผมก็ไม่สนใจหรอก ชนะก็ชนะไปสิฉันจะเกี่ยวอะไรด้วยแล้ว อย่างที่ซีเคยพูดไว้ผมไม่ควรที่จะไปอ่านความทรงจำของคนที่ผมสิง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้ความทรงจำนั้นจะเป็นของคุณทันที และคุณ ผมขอบอกเลยว่าไม่คุ้ม เพราะสิ่งสิ่งนี้จะต้องเกิดในขึ้นในชีวิตผมอีกมากมาย ผมควรที่จะเข้าใจมันด้วยตัวผมเอง หลังจากสงครามเสร็จ ผมก็เหยียบย่ำอยู่บนกองศพของบรรดาทั้งทหารฝ่ายศัตรูและฝ่ายผม ตัวผมเรียกได้ว่าเป็นพวกริ้วล้อเลยก็ว่าได้ <coughs> นี่ขนาดสมานแผลเนี่ย มีที่ปักนี่ มีพิษอย่างนั้นเหรอ ผมเริ่มรู้สึกวิงเวียนหัวนิดหน่อย ก่อนที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วไปเจอลำธาร ตอนแรกผมคิดว่าแค่จะกินน้ำ แต่อยู่ดีหัวผมก็ชั่วพรวด ลงไปในน้ำทั้งหมดเลย อือหือ น่าจะอ่อนแรงจริง โอ้มันควรจะอ่อนแรงจริงอะผมเอาตัวผมไปลงไปแช่น้ำ สักพักหนึ่งแล้วกัน แล้วผมก็หลับไหลไปนานแค่ไหนไม่รู้ ตอนนี้แสงตะวันเริ่มขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่ผมสู้ในกยามเย็นแล้ว จนตอนนี้มันขึ้นมาอีกวันหนึ่งเรียบร้อยละ โอ้ยตัวเปื่อยเปียกแล้วล่ะ โอ้ยสิ่งที่ผมต้องรู้ผมจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ และหนึ่งในสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือผมจะไม่หิว ไม่กินก็ได้ แต่ศพนั้นจะเน่าได้ไวมาก คุณจะต้องทำตัวให้เหมือนคนที่มีชีวิตรอด คือหาอะไรกินซะ อ่า ใช่ หลังจากผมกินน้ำล้างหน้าเสร็จ ผมก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง โอ้ย มีเห็ดด้วยเนี่ย ขอเห็ดสักต้น เปล่าเลย ป่านี้แปลกมาก ป่านี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นไม้ สิ่งหนึ่งที่ผมพอจะเห็นได้ก็คือ ดอกไม้สีแดง เหมือนดอกไม้ของโรส แต่เป็นดอกไม้ปกติธรรมดา เอ่อ ดอกกุหลาบงั้นเหรอ มันถูกปลูกเรียงเว้นระยะไปเรื่อยๆ ผมตัดสินใจที่จะเดินตามมันไป โดยระยะห่าง ต้น ต้นไม้ต่อต้นไม้ ไม่อยากจะเชื่อ เรื่องพวกนี้เหมือนมีคนปลูกไว้เลยแฮะ ผมเลยคิดที่จะเดินตามไป เมื่อลึกลงไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเจอบ้านคน มันมีบ้านอยู่หลังนึง ใช่ มีคนกำลังผ่าฟืนอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วพวกเขากำลังแล่นสัตว์อยู่อีกคนหนึ่ง น่าจะเป็นบ้านคนป่า แต่แน่นอนนะผมฝึกภาษามาแล้ว ผมเลยสามารถพูดภาษาเขาได้ ผมเลยเลือกที่จะไปขอความช่วยเหลือ คุณครับ คุณครับ เมื่อพวกเขาเห็นผมแบบนั้น พวกเขาก็ทำการได้เริ่มตกใจ เพราะผมนั้นอยู่ในสภาพของทหาร เอ๊ะ คุณครับ ผม ผมมาดีนะ ผมไม่มีอาวุธ เห็นไหม ก่อนที่พวกเขาจะเริ่ม หายระคายราคาผมแล้วเดินมาใกล้ๆ นี่ นี่คุณ เป็นใครเนี่ยทำไมคุณถึงพูดภาษาของเราได้ ใช่แล้วล่ะ พวกเขาคือชาวชนเผ่า แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังมีวัฒนธรรมเสื้อผ้ากันอยู่บ้าง เออคือ พอดีว่าคุณปู่ของผมก็สอนมานะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็หนีจากสงครามมาด้วย ผมขอ เอ่อ ที่อยู่อาศัย สักแป๊บหนึ่งจะได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำงานเป็นการตอบแทนนะครับ พวกเขาพยักหน้า แล้วให้ผมเข้าไป มีอาหารมาให้ผม ก็เป็นอาหารแบบคนป่านั่นแหละ เนื้อยังไงล่ะ นี่เป็นเนื้อกระต่าย หน้าตาโคตรแปลกเลยเป็นเนื้อกระต่ายสองหัว เขาคงเชื่อแหละมั้งว่าเนื้อกระต่ายเอ่อให้พูดจริงๆก็กระต่ายนั้นเป็นสัตว์ที่ให้เนื้อเยอะมากซึ่งกระต่ายสองหัวก็คงจะให้เนื้อเยอะอยู่อยู่แต่แค่มันแปลกๆน่ะมันสองหัวเลยล่ะ ผมก็ กั้นหายใจและกิน ไม่ต้องพูดบรรยายถึงรสชาติ แม่งโคตรเหม็นสาบไม่อร่อยซะเลยแต่ก็ต้องกิน ก่อนที่จะดื่มน้ำ ผมก็ก้มหัว ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ช่วยผม เธอไม่ได้ซักไซ้อะไรมาก เธอแค่แค่บอกว่า นายนี่แปลกจริงๆในตำนานของเรากล่าวขานเอาไว้ว่าผู้ที่สามารถพูดภาษาเราได้ เขานั้นน่ะ จะมาพร้อมกับภัยพิบัติ หลังจากที่นายกินเสร็จ นายไม่ต้องตอบแทนอะไรเราหรอก นายรีบไปซะนะ ผมขอบพระคุณเขาอย่างยิ่งและผมก็รีบออกไป ก็อย่างที่ว่า ผมพอจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้าง ถ้าผมอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งแล้วก็เผลอๆอาจจะต้องมีทหาร จะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ฝ่ายผมก็ฝ่ายมันอ่ะ ที่สู้รบกันอยู่มาเจอกันอย่างแน่นอนแล้วคนพวกนี้จะซวยไปด้วย ผมขอบคุณอย่างยิ่งกับข้าวมื้อหนึ่ง นี่ก็ได้เวลาเที่ยงแล้วผมเดินทางออกมาอีกครั้งชุดเกราะมากมายผมถอดทิ้งหมดเลยเหลือไว้แค่เสื้อที่พอใส่ได้ก็พอ ผมให้ชุดเกราะเพราะนั้นเป็นของตอบแทน กับพวกเขา เพราะผมไม่มีอะไรจะตอบแทนจริงๆ ก็เป็นชุดเกราะของทหารเก่าๆง่ายๆนะ เอาล่ะฉันต้องเริ่มใช้ชีวิตอีกแล้ว หนึ่งสิ่งที่ฉันต้องรู้ เจ้าพวกอาณาจักรนั้นมาจากไหนและคนที่ฉันต้องไปสู้ด้วยคือใคร อะไรยังไง เรียกได้ว่าเป็นสตอรี่ยาวที่ผมจะต้องเอาชีวิตรอดได้แล้ว <coughs> ก่อนที่ผมจะเดินไปเรื่อยแล้วไปเจอบึง ที่นี่คือบึง แต่บึงที่นี่ มีดาบปักมากมาย ดาบของลานเซลอส ดาบยาวมากมายถูกปักเอาไว้ และดาบมากมายนั้นก็ดูที่จะขึ้นสนิมไปหมด นี่คือสุสานสุสานดาบเลยก็ว่าได้ แต่การเอามาปักในโคลนตมนั้นเป็นอะไรที่แย่มากแต่มันก็ดูดไปหมดล็อก เอ้ย ผมมองบึงนี้ชัดๆ บึงนี้เป็นบึงที่สวยมาก หากแต่คุณไม่ระวัง ผมคิดว่าที่นี่ไม่น่าธรรมดา การที่ผมอยู่กับซีมากๆ ทำให้ผมได้อ่านอะไรมากขึ้น และทำให้ผมได้คิดอะไรได้มากขึ้น อะไรก็ตามที่สวยงามมักจะอันตราย ดาบพวกนี้ไม่ได้ถูกปักเล่นๆ หากแต่ว่ามีบางอย่างอยู่ในนั้น แล้วมันคืออะไรล่ะ เราคงจะต้องหาคำตอบในคลิปต่อไป